ภูโตจะแกะสีใหม่ครับ
36 สี
โห แล้วสีอันนึงหายไปไหน
ครบครับ 36 สี อ่ะ เริ่มเลย ไหนระบายให้ดูหน่อย
ไม่เดี๋ยวระบายเสร็จเดี๋ยวค่อยมาอัดต่อใช่ไหม
เนี่ย หนูระบายให้ดูหน่อยว่าสีมันสวยแค่ไหน
โอเค
อ่ะ
สีแดง
เลือกสีไหนก่อน
นี่ สีแดงก่อน สีแดงทำไมหายากจัง สีแบบเดียวกันไหม
เหมือนกันเลยเหรอ ไหนระบายให้ดูหน่อยครับ
เลขไม่เหมือนกัน
อ๋อ เลขรหัสไม่เหมือนกัน อ่ะ
งง
งง สีมันคล้ายกันมาก เพราะสีเยอะ อ่ะ สีโทนสีมันคล้ายกัน
น่าจะสีนี้แหละ
อ่ะ เลือกสักแท่งหนึ่ง โอ้โห เป็นไงครับ สีเข้มไหม
ดีนะ
สีดีใช่ไหม นิ่มไหม นุ่มนะ
ก็นิ่มนิดนึงนะ
อืม
สีเหลืองเนี่ย
สีเหลือง เหมือนหนูชอบใช้สีเหลืองเนาะเวลาที่โรงเรียน ใช่ไหม
ก็บางทีไงจริงๆเราชอบสีเขียว
อ๋อ หนูชอบสีเขียว
แต่สี
แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยมีสีเขียวให้ระบายอย่างนั้นเหรอ
บางทีอาจจะสั้นก็เลยตัวใช้สีเหลืองแทน
อ๋อ หนูก็เอาสีจากก่อนอื่นไปแทนไง นี่ระบายสีดาวอยู่เหรอครับ โอ้โห
ยาวจัด
<laughs> นึกถึง Twinkle Twinkle เลยนะ
เดี๋ยวค่อยไปอ่านต่อ นี้ด้วย
เลือกสีแม่หมามีมาเดี๋ยวมีระบายช่วยระบายให้
เนี่ย เทาเหรอ เดี๋ยวเทาขีดตก
อันนี้ไม่ใช่เทานะ อันนี้มันสีอะไร
สีเทา
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
สีน้ำตาล
เอ้าเราจะ
ตกลงอันนี้สีอะไรครับ
ขีดตรงนี้
สีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ขีดตรงนี้ด้วยนะ แล้วตรงนี้คือ สีฟ้ารวม ตรงเนี้ย
อ่ะ ไปหาสีเทามา มันมีอยากรู้ว่าภูโตรู้จักสีเทาหรือเปล่า
รู้
ไหน
นี่
เออ อ๋อ หนูพูดผิดใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค โอ้
เฮ้ยดูสิ
ระบายสีแบบลื่นมาก
มีสีใหม่อ่ะดูสิดูสิ
แล้วก็สีเข้ม
ดูนี่สิ
อันนี้สีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า สวยไหม
ฟ้าจริงด้วย
โอ้
ฟ้าสวยมาก
ฟ้าสวยมาก ใบสีขาวตรงตาให้ดูหน่อย
ระบายสีขาวไม่ออก
สีขาว <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีสี
อ่ะไหนขอ
เฮ้ยมีสีอ่ะ
โอ้โห แล้วมีขอดูดินสอหน่อย เนี่ยภูโต ดินสอยี่ห้อดินสอสียี่ห้อนี้มันสามารถเขียนชื่อลงบน ดินสอได้เลยนะ
สีน้ำตาล
เนี่ยเวลาไปโรงเรียนเราก็ไม่ต้องไปหลงกับเพื่อน กลัวหลงกับเพื่อนว่า ถ้าเราเขียนชื่อบนดินสอสีเรา
มีสี
นี่สีอะไรเนี่ย
สีทอง
สีทอง โอ้ สีทองสวยจัง
ด้วย
สีมิ้นท์สวยมาก